สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ วันนี้เวลา 8:59 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระประทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยารองเลขาธิการพระราชวังกรรมการและเลขานุการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถที่จะไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศตามลำดับดังนี้ นางสาวพนีลีลาดีผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2549 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาเคมีชีวอินทรีย์จากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นางสาวดิษยาพรพัฒนนางกูลผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2549 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมชีวภาพจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษานายตุลอิสรางกูลณอยุธยาผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2550 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลุดวิกแม็กซิมิเลียนแห่งนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและมหาวิทยาลัยควีนแมรี่แห่งกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษานายอธิปัตย์ธำรงธัญลักษณ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2550 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นางสาวนงนุชอธิพันธ์อำไพผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2551 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์ทางอาหารและเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายวรดรโภคินอนันต์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2556 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาประชานศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระสหราชอาณาจักรในโอกาสนี้นายอิทธิเชษฐ์โภคินอนันต์และนางนิรมนจิรชัยโชติผู้เป็นบิดาและมารดาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายวรัตน์เฉลิมพรพงศ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2556 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันสหรัฐอเมริกาในโอกาสนี้นายมุจลินและนางนภาพรเฉลิมพรพงศ์ผู้เป็นบิดาและมารดาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวพนิตาศิลปวิทยาดีลกผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขานิรุกติศาสตร์สมัยใหม่ที่มหาวิทยาลัยฟลอเรนซ์สาธารณรัฐอิตาลีในโอกาสนี้นางณชารีนาตยรัฐภาคผู้เป็นมารดาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
ประกาศสำนักพระราชวังโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ในวันที่ 11 และ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุครั้งที่ 8 จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันการศึกษาเทคนิควิทยาลัยตะวันออกและมูลนิธิเอเชียยุโรปทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกยาหารกลางวันณทำเนียบประธานาธิบดีด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของสายการบินคาเทแปซิฟิกแอร์เวย์เที่ยวบินที่ CX 713 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 11:50 น.และจะประทับเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SQ 978 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 20 นาฬิกาจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2557
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นประธานกิจกรรมผู้หญิงอิสรภาพที่ถูกจำกัดภายใต้วาทกรรมยาเสพติดและสร้างแดนหญิงตัวอย่างณเรือนจำกลางนครพนม วันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปเรือนจำกลางนครพนมจังหวัดนครพนมทรงเป็นประธานกิจกรรมผู้หญิงอิสรภาพที่ถูกจำกัดภายใต้วาทกรรมยาเสพติดและสร้างแดนหญิงตัวอย่างที่กระทรวงยุติธรรมร่วมกับสำนักกิจการในพระดำริจัดขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังหญิงตามแนวพระดำริโครงการกำลังใจที่ทรงริเริ่มตั้งแต่ปี 2549 ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโอกาสนี้ได้ประทานประกาศนียบัตรแก่ตัวแทนผู้ต้องขังหญิงที่จบการอบรมหลักสูตรนวดแผนไทยและหลักสูตรเสริมสวยเสร็จแล้วทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการท่องวาทกรรมยาเสพติดมายาคติหรือความจริงตามที่องค์การสหประชาชาติประกาศยอมรับการพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในนามข้อกำหนดกรุงเทพหรือ Bangkok Rules เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2553 ที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงผลักดันจนเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติซึ่งข้อกำหนดกรุงเทพมีสาระสำคัญ 2 ประการคือ 1. ลดจำนวนผู้ต้องโทษหญิงที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดซึ่งไม่ได้มีลักษณะของอาชญากรไปสู่เรือนจำทัณฑสถานให้น้อยที่สุดและ 2. พัฒนาชีวิตผู้ต้องโทษหญิงที่อยู่ในเรือนจำทัณฑสถานให้ไม่ต่างไปจากสภาพชีวิตภายนอกซึ่งเรือนจำกลางนครพนมเป็นหนึ่งในเรือนจำต้นแบบที่เริ่มนำแนวพระดำริมาปรับใช้ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมการลดปริมาณผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำภายใต้ชื่อผู้หญิงอิสรภาพที่ถูกจำกัดภายใต้วาทกรรมยาเสพติดโดยมีการระดมความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมเพื่อแสวงหาแนวทางที่จะลดปริมาณผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำซึ่งมีการระดมความคิดเห็นมาแล้ว2 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 และจะมีอีก2 ครั้งในการนี้ทรงแสดงความคิดเห็นเรื่องประเด็นปัญหายาเสพติดเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาและประชาชนจะได้ไม่เข้าไปพัวพันกับคดีต่างๆ
ติดข้อหาคดียาเสพติดเข้าสู่เรือนจำทีนี้ถ้าเกิดกระเถิบขึ้นไปหน่อยหนึ่ง มีการแยกแยะอย่างไรล่ะถึงจะให้คนเข้าสู่เรือนจำน้อยลงกรณีนี้ถ้าอยากที่จะมุ่งประเด็นลงไปที่ คดียาเสพติด ได้รับฟังมาแล้วค่ะว่าเห็นควรอย่างยิ่งที่จะขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างผู้เสพยาเสพติดผู้ใช้ยาเสพติดกับผู้ที่มีความผิดในกรณีคดียาเสพติด จริงๆแล้วการมีความรู้ที่ถูกต้องบางครั้งอาจจะเป็นการป้องกันก็ได้เพราะว่าคนรู้ว่าไม่ดีหรือทำแล้วมันรุนแรงขนาดนี้ก็จะไม่ทำอยากให้ทุกคนมีความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายอย่างลึกซึ้งและแท้จริง ทำอย่างไรก็ได้ให้กฎหมายที่ดูเหมือนจะน่าเบื่อดูเหมือนจะเข้าใจยาก เข้าถึง ง่ายๆแล้วก็ เข้าใจง่ายๆเพื่อที่จะเป็นการป้องกันตนเองป้องกันคนที่ตัวเองรักไม่ให้เข้าไปพัวพันในสิ่งที่ไม่ควรจะพัวพันอย่างไม่จำเป็น
จากนั้นทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการแดนหญิงน่าอยู่ตามข้อกำหนดกรุงเทพและสวนสมุนไพรเพื่อการพึ่งพาตนเองของผู้ต้องขังหญิงรวมถึงนิทรรศการตามฐานต่างๆรวม9ฐานที่สอดคล้องกับข้อกำหนดกรุงเทพเพื่อให้ผู้ต้องขังหญิงมีโอกาสเท่าเทียมกันเลือกทำกิจกรรมได้ตามสมัครใจเช่นกิจกรรมการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมเพื่อการพึ่งพาตนเองตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมฝึกอาชีพเสริมสวยนวดแผนโบราณฝึกโยคะและธรรมะคลายเครียดรวมถึงการพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ มีการออกแบบภูมิสถาปัตย์สร้างบรรยากาศในเรือนจำให้น่าอยู่
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะคุณปาจรีสวนสินพงษ์ดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีพร้อมทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ